สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอัปเดตเสื้อเชิ้ตนะครับ ที่ใช้แข่งขันในรายการ Indigo Invitational นะครับ ตัวนี้ใส่ไป5 เดือนกับอีก 24 วันนะครับ รวมวันนี้เป็นวันที่ 24 ยังไม่ได้แช่และไม่ได้ซักนะครับ ผมว่าจะแช่ ผมว่าจะซักเดือนที่ 7 นะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 40 กว่าวันก็จะซักครั้งแรกนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้แช่ยังไม่ได้ซักนะ น้ำหนักผ้า13 ออนซ์ครับ เฟดก็มาให้เห็นแล้วนะฮะ เห็นชัดขึ้นครับเฟด ตัวนี้ผมใส่อยู่ด้านในนะครับ ใส่อยู่ด้านใน ก็จะมีขี้เกลือติดอยู่นี่ครับ ตัวนี้เหนียวแล้วนะครับ เริ่มเหนียว ผมว่าด้านในจะเฟดเยอะกว่า ผ้าด้านในเฟดสวยกว่านะครับ ด้านนอกจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ กระดุมพวกอะไรยังไม่หลุดนะครับ ยังไม่มีปัญหาอะไร เฟดแล้วจะเห็นเป็นลายตารางนะครับ ก็สวยไปอีกแบบครับ เดี๋ยวดูด้านหลัง ด้านหลังก็เฟดประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็น iron heart ครับที่ใส่อยู่ด้านนอก เห็นตรงนี้นะครับ เป็นรอยเสื้อเชิ้ตนะครับ เป็นรอยอันนี้ฮะ รอยตรงกันครับ iron heart นี่ก็ยังไม่ได้แช่ยังไม่ได้ซักเหมือนกันครับ ปีนี้ปีการแข่งขัน กางเกงในปีที่ 4 เริ่ม ลงทะเบียนได้แล้วนะครับสำหรับคนที่จะ อยากจะร่วมสนุกในปีที่ 4 ไปลงทะเบียนได้แล้วนะครับ แล้วก็เริ่มแข่งขันกันเดือนมกราปีหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าคน เรายังไม่รู้เราจะใช้แบรนด์อะไรก็แค่ลงทะเบียนไว้ก่อนแล้วก็ ตรงส่วนที่เป็นแบรนด์ก็ ยังไม่ต้องใส่ก็ได้ครับหรือไม่ก็ใส่แล้วก็ไปเปลี่ยนทีหลังก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ